เปิดแม่งปิดห้องเล่นเลย
ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ ตอนนี้เราจะขึ้นไปบนถ้ำแล้วนะครับ
น้องวิโปใส่ไม่ดี ลิโป้
ขึ้นไปบนถ้ำ
ลุยอย่างเดียวนะไม่มีการหลบ วิ่งชนอย่างเดียว ไม่ได้บอลเต้นจริงค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ไอ้โลจะขโมยอะไรนะ มาเขาเรียกว่าหน่อย มันจะเล่นสามเดือนสี่เดือนเนี่ยสี่ห้าเดือนเนี่ย
อืม
จริงชุดมือแม่งโคตรตึงเลย ยิงแม่งยิงยิง
ทำบุญนิดนึงนะครับ
นะ ต้องหา
สาธุ
หาเพื่อนแม่ค่ะ เขาเลยท้าทายยิง ยิงน้องคนนี้
เจ้าพ่อภูผา
เออ ต่อหัวเดียว ยิงเอาเรื่องแบบปืนนี่ต่อยิงแม่งตรงนั้น แม่งตายสามครั้งอ่ะยิงปืนไม่ได้แล้วยิงไม่ขึ้นนะ